สวัสดีครับผมเต้เซนไฟเออร์นะฮะตอนนี้ผมก็อยู่ในเกม Minecraft ในมินิเกมที่ชื่อว่า BedWars นะครับ ตอนนี้ผมอยู่กับใครบ้างครับ
สวัสดีครับผมอเล็กเชียร์ว่านะครับผม
สวัสดีครับผม ไอ้เหี้ยจะแย่
<laughs>
ง
ไม่ใช่ละ
แย่งกัน
ทำไมบ้า
<laughs> คนละช่องเอาใหม่เอาเลยเอาเลยใจ
สวัสดีครับผมแมนเลเซียเองครับ
เห็นไหมเออโอเค
สวัสดีครับผมเกมโกทีวีหรือโกสคุงนะครับผม
เกโกดครับ
อ่า
สวัสดีครับผมบอดี้สแลมครับผมเจอออกไป แต่
What the fuck
เมื่อกี้คืออะไรครับเมื่อกี้ฮัลโหล
ตกไปตายแล้ว
อัดโด
ผมนี่ซูมไปดูเลยฮะ
อ้าว คิดว่ามีบล็อกข้างล่าง
ตา
อุ้ยอ้าว
โอเค
โอเค
รู้สึกว่าเสียงเกมผมไม่มาครับ ผมต้องกด F3 บวก T ใช่ไหม มันจะ resource pack เอาค้างเลยทีนี้ โอเค
<laughs>
<laughs> ได้แล้วได้แล้วเออเสียงมาแล้วจัดว่าเด็ดครับ
จะออกไปแต่ก็
ผมนี่ฟาร์มเลย
เปิดมาเนี่ยแม่งตายหาก่อนเลย
จะออกไปแต่
ไอ้
<laughs> เอาเลิกเอาชัยแหละ
ใครตายใครตายพี่อย่าผมไม่ตาย
มึงไงไอ้เหี้ย
ไอ้
<laughs>
มึงไงแดน
เอาเหรอ
เลวจังไร
ผมไม่จังไรพี่ผมใจดี
ไอ้เสื้อไอ้
แน่ใจ
ไอ้กางเกงไอ้กางเกงใน
กางเกง
คุกควยอะไรครับไอ้
หอมด้วย
ไอ้ไม่ดี
สัส
เออ
What the fuck
จังไรที่เขาเอาไว้ล้าง
ไอ้ไม่ดี
เดี๋ยว
จานใช่ปะ ฮะ
ไม่ใช่พี่อันนั้นไม่ใช่แล้ว
กระทืบกับกูไหม กระทืบกับกูไหม
พี่เต้ฮะ
หาขนาดเนี้ย
ฮะ
กระทืบกับกูไหม
ทำไมพี่เต้ถึงชอบสีเขียวฮะ
ทืบไหลเดี๋ยว
เออเพราะมันเหมือนใบนั้นครับ
เอา
ใบอะไรพี่
ใบนั่นนะครับ
เดี๋ยว
ใบไหนอ่ะ
<laughs>
ใบอะไรอ่ะพี่
ใบที่มันมี5แฉกนะครับ
อ๋อใบชา
อ๋อเลย
เดี๋ยวนะนั่นมันใบ cover เปล่าวะ
อ๋อเออใบชาใบชา
บ้าใบ cover มันสีแฉกไอ้บ้า
ทุกคนครับช่วยต่อนะครับ
<laughs> What the fuck เดี๋ยวนี้ ผมไม่ใช่คนอย่างนั้นนะครับเออ
ใช่เหรอฮะได้ข่าวว่าใช่
ช่วยต่อนะเพื่อเป็นความหวังของหมู่บ้านนะครับผม
เดี๋ยว นี่ยัดเยียดแหละ
ไม่
เอ๊ะ
เดี๋ยวไม่ใช่แล้ว
ยัดเยียดพี่ ผมพูดความไม่จริงเป็นความจริง
พูดคำไม่จริง What the fuck เดี๋ยวนี้
เป็นความจริงที่รับไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
รับมาได้
ที่แดนนั้นเป็นเกย์ยังไง
พี่โกด
ผมนี่ฟาสบิดครับ
พี่โกดพี่
ว่า
ตกกับผลบอก
โอ้ เกือบบินแล้วครับ
เป็นไรอีกวะ เขาเป็นอะไรอีกวะ
เอากดเอาติดล่ะเดี๋ยวนี้
แป๊บนึงเตียงเราอยู่ไหนวะ
ไหนวะเดี๋ยวนะทำทางขึ้นให้
เดี๋ยวเตียงเราอยู่ไหนวะ
ทางขึ้นแบบ hardcore
อย่าบอกว่าอยู่ข้างบนโอ้ย
โอ้ สีเขียวแม่งเอาแล้วมันมาฐานเราเหมือนกันครับอุดเตียงเลยค่ะ
เดี๋ยว
มันมาแล้ว
ยังไม่ได้กันเตียงยังไม่ได้กันเตียงเลย
มันมาแล้วเห็นไหมเห็นไหม
ไก่แล้วไง
โอ้โหดูแม่งขุดดูแม่งขุด ยอมไม่ได้ยอมไม่ได้ยอมไม่ได
เดี๋ยวสักครู่
เนี่ยนี่ย้อมไม่ได
กูจะฆ่ามึงเขียวเอ้ย
้
เขียวสารเลวมายอมเสียชีวิต
สละเลว
ฆ่าไอ้สารเลวนี่มา ตีมันไม่โดนโอ้ fuck dude
แด
god damn it
นคุมเตียง แดน
โอ้ดูมันขุดเดี๋ยว
ผมไม่ใช่ผู้หญิงอะพี่ที่เป็นยาคุม
ไอ้สัส
โอ้ยเดี๋ยวโอ้
คนละคุมเลยไอ้บ้า
เอาเหรอ
มันจะคุมยังไงไอ้บ้าเอ้ย
ผมโคตรเซ็งเลยเขียวแม่ง
อ้าวไม่ใช่แบบว่ากินยาคุมเหรอพี่
ผมอยากฆ่าไอ้เขียวมากเลยครับมันสลัดรัสเซียมากมึงตกไปสมน้ำหน้าไอ้เขียวเวน
ไปล่วงพี่ล่วง
นี่ฆ่ามันเลย
เขียวล่วงเลย
เฮ้ยทีมเขียวมันมี3คนไม่ใช่เหรอแล้วมันซ่าอะไรกับเราอะ
ใช่ครับเรามีสี่ครับผมอย่าไปกลัวครับผม
อย่าไปตื่นนะครับจัดไป
เราแบบว่าอ้ายมาสี่คนอะไรอย่างเงี้ยเปล่า
สี่ตน
คุณ
<laughs>
สี่คนนะสี่คนได้มาสี่คนนะ
มาสี่ตน เจอ แล้วมาห้าคนไม่ได้เหรอฮะ
สี่คนอีกห้าคนก็อีกคนนึงไม่ยังไม่มาครับกำลังบวกกับเด็กเกรียนอยู่ฮะ
บวกเนี่ย
ฟันตูดนะฮะฟันตูดเกมเมอร์เจ๊แดงเจ๊แดง
ไอเจ๊ปะ เจ๊ฟันตูดของเราเฮ้ยโอ้ยเหี้ยตกใจมึงเลยสัตว์
อ้าวสีแดงอ่ะ
เออ
ไอ้เหี้ย
กู ไอ้เหี้ยวางบล็อกอยู่ไอ้บ้า
เลย
เพื่อทุบทิ้งทำไมเนี่ยเหี้ยกูกำลังจะ
ทำไมบอลเมาตลอดเลยชอบยิงสีตัวเองบ้าวะเนี่ย
มึงอ่ะ
ไปต่อสูงขนาดนี้
พี่ไอแม่งบ้าวะตบสีตัวเอง
ผมไม่ได้ไปตรงกลางอะติดต่อสูงนี่
เดี๋ยวไอสัตว์มึงไม่ใช่เหรอ
เออ ไม่ใช่พี่ไออ่ะ
ไอสัตว์
วอลนวย
เอา เหี้ยมีปัญหากูไหม
วรนวยหัวคุ
วรนุชหัว
เวย
เดี๋ยวมึงมีปัญหาอะไรกับกูบอกว่าไอ้เหี้ยเรื่องชื่อกูเนี่ย
เอา
ชื่อไอสัตว์ชื่อจริงกูไอสัตว์เอาชื่อจริงกูไปเล่นดิ
ไอ้ก็หลบไปดิ โอ้ จะ ทำไม
เอ๊ะ ทำไมทุกคน เงียบจังครับเอาไม่ใช่
เฮ้ยเงียบ
เงียบเงียบ
เงียบ
เงียบอะไรวะ โอ้ยเมากันทุกคนเลยไอ้เหี้ย เมากาวผสมเกลือผสมกัญชาเข้าไปเอาใครเป็นอะไรอีก
อีกแล้ว
ว่างทำไม ล็อกล่ะ
พ่อเป็นชาวล็อกเหรอ พ่อเป็นชาวล็อกเหรอ
โอ้ชอบ
พ่อเป็นชาวล็อก
โอ้
ไอ้แดนนี่
อะไร
ผู้เป็นเกย์
ผมเป็นคนไม่ได้เป็นเกย์
คนก็คนที่เป็นเกย์ไง
ไม่แสดงว่าถ้าเกิดผมเป็นคนพี่ก็ต้องเป็นเกย์ด้วยเลย
โอ้โหเขียวแม่งเอาอีกแล้วค่ะ
เอาดีรออะไรอ่ะ
ถามว่าเอาไหมเหรอเอาครับ
โอ้แม่งไปแล้ว What the fuck dude I want to kill you man
No
วันนี้อีนุมึงตายมึงตายเอามันอุดมันตีกลับมันตีมาตีกลับไม้โก่งมันตีมาตีกลับไม้โก่ง
ไอ้หนุ่มผมยาว
มันบุกไปแล้วบุกไปแล้วเขียวบุกไป
โอ้โห โอ้มันกินน็อตแอปเอ้ยมันกินแอปเปิลทองโอ้เชี่ยเอ้ยมึง
เปิลเพน
โอ้โหดูเฮ้ยปล่อย
มาดิตีมาดิ
ผม
เอ้ยเอ้ย
ดาบมันโหดครับดาบมันโหดใจเย็นใจเย็น ตั้งถุงกาวระวังสติครับดูมันกินยาฮิวด้วยเดี๋ยวนะมึงโหดไปไหม
โคตรโกงอ่ะ
เฮ้ย
ว้า
เกิดอะไรขึ้น
เออว่ะเอ้ยติด
ลาก่อน
เอ้ยพี่ไอซ์แล้วทำไมมันไม่ตกอ่ะ
ตายห่าแล้ว มันติดใยแมงมุมไง
มันติด
แล้วทำไมมันมีบล็อกไอ้นั่นด้วยอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
มาแล้ว
โอ้แม่งกินยาสติงเลยครับทีนี้แม่งทีมกูแพ้แน่ๆเดี๋ยวนะ เอาล่ะมึงเอาล่ะ โอ้โอ้ fuck กูจะตายกูจะตาย fuck
โอ้ยต่อยนี่มันเปล่า
โอ้
MVP ว่ะ
MVP โคตร
นี่
เปล่าก็เอาอยู่ครับผมว่าไซตามะครับผม
ฮึบโอ้
ผมว่าเรียนกับอาจารย์ไซตามะนะครับ
ทำไมรู้สึกผมจะบินวะ
รู้สึกว่าเราจะ
ได้มาอีกแล้ว
ไม่รู้เอ็งดมกาวมากไป
แพ้หรือเปล่าครับ ผมขอทองเพื่อทำธนูได้ไหม
ได้ครับเก็บให้อยู่ครับเก็บให้อยู่
ผม มีครับผมมี
จัดมาครับจัดไปครับ
ได้พอดีเลย
ผมอยากฆ่ามันมากเลยตอนนี้
ไอ้สลัดเป็ดตรงนั้นน่ะนะ
เขียวมันเอาว่ะไม่ได้
เขียวนะครับผมอยากฆ่ามันมากเลย
ค่ะ
<laughs> ฆ่า
เอาเหรอ
เดี๋ยวนะจะไปกินแกงไงครับ จะไปกินแกงกันยังไงครับเอา
ค่ะ
นี่
หายอีก
แดนแบบจูโก้
เฮ้ยมันมาอีกแล้วอะครับเด็กมันเอา
เออสวัสดีครับผมคืออูรูฟูฟูฟวยอูรูรูอูฟ
เอาละเขียวฮะ
ฟูป่วยป่วยป่วย
วย โอสัต
<laughs> อย่างนี้โอเค
ป่วย
เฮ้ยเฮ้ยก็ได้ช่วยผมทีดิ
ผมเข้าที่ sniper rifle แล้วครับ
ไอเฟิล
อ๋อ
ไอเฟอร์บ้าเลย
เฮ้ยตกไป
เอาล่วงแล้วเยี่ยม
เดี๋ยว ถามอะไรหน่อย
ครับ
ใครทำทางอย่างนี้วะ
<laughs> ใครวะอย่าให้รู้
เขาไม่เกี่ยวนะ
เสียสองว่ะมันเสียสองว่ะ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
แน่แลกกันไปครับผม
อ๋อมันเสียเกลือแล้วเนี่ยสีเซา
หืม
โอ้แม่
<laughs> อย่างนี้ก็ได้แหละโอ้
ก็จะเกย์ฮะคนเล่นน่ะ
อ้าวไอสัตว์มีปัญหากูไหม ไอสัตว์มีปัญหากูไหม
พี่
มี
บวกลบคูณหาร
เออ
นั่นแหละ
โอ้ยมุกอะไร
มุกอะไรมันเป็นตัวเลขไม่ใช่มุก
ผมอยาก เออ
หืม
ก็ถามว่ามุกอะไรก็บอกเป็นตัวเลข
พี่โก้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 
ว่า
แถวบ้านพี่มีสี่แยกครับพี่
สี่แยกอะไรไฟแดงวะ
เออไปนั่งที่ตรงนั้นนะพี่นะ
เฮ้ย มีหน้าปากซอย
เออซึ่งไปนั่งนี่กลางหน้าปากซอยอ่ะ
โอ้เด็กมันเอาคอ
หน้าปากซอยเขาไล่เขามาไล่มา
<laughs> แสดงว่า
ได้บอกว่าไปหาแดน
หาแดนก่อนเลย
โอ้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 
ให้ไปหาแดนก่อนแล้วก็ไปกูไปแดนซะ
I cannot หามุมเด้งหามุมเด้งบ่ได้โอ้ fuck you dude
โหพี่ไม่น่าไปยืนเลย
นะน่าพี่จะต่อตัวขึ้นสูงว่ะธนู โอ้ my goodness
ชิบหายมันต่อขึ้นบน มันต่อมาเล่นขึ้นบนแน่เลยเล่นขึ้นบนแน่เลย
โอ้ เดี๋ยวขอไปฟาร์มกลางแป๊บนึงนะ
เอาไว้ก่อนเดี๋ยวหาย เก็บทองไว้ก่อนเดี๋ยวหาย
ข้างบนมาเล่นข้างบนแบบเล่นบนโอ้โหฟันบิดมาเล่นข้างบนเว้ยมาเล่นข้างบนเว้ยมาแล้วมาแล้ว
แม่งมันจะเอาทีมเราอะครับมันโอ้โหมึงแค้นอะไรทีมกู
มันขึ้นมาข้างบนแล้วมันขึ้นมาข้างบนแล้ว
ทีมเราได้เปรียบนะรู้สึกนะเพราะว่ามันมีเรา
ลงมาลงมา
มีประมาณ4 คนอ่ะ
ลงมาอยู่ข้างล่างมาอยู่ข้างล่าง
โอเคผมได้ทอง4ก้อนเหมือนเดิมแล้วกูกลับแล้ว
มาอยู่ข้างล่าง
เฮ้ยโอ้โหอย่ามาดักผมจะได้
อยู่ข้างล่างโหลตอนนี้มันไปทางเตียงอยู่ข้างล่างนะ
โอ้ยเหี้ยตก
หามันตายยังเนี่ย
ยังอยู่ข้างล่าง
เอาชิบหายได้ไม่ใครยุฐาน
พี่ผ่านแล้ว
ซื้อชิปใหม่แบบ
หายแล้วไปซื้อชิปใหม่ไอ้ปุ่มชิปหายอ่ะ
เฮ้ยใครตายใครตายอ่ะลุ้นเอือโอ้โหตกมาทายามอง
เยี่ยมพี่โก๊ตพี่โก๊ เมื่อกี้นี้มันถอยหลังเลยเว้ยเพราะว่า
ต่อหน้าต่อตาผมเลย
แววเลยกู
ผมดักมันอยู่
แววเลยกูเมื่อกี้ใครแม่งจะตะโกนเหี้ย
โก๊ตพี่โก๊ตพี่โก๊ต
ฮะเมื่อกี้เหรอ
อะไรวะ
เมื่อพี่โก๊ตรู้ไหมเมื่อกี้นี้ทำไมมันถึงมีตรงนั้นอ่ะ
ทำไม
ผมนั่งผมไปจ้าเอ๋มันแล้วมันเป็นบล็อกหนีเลยเว้ย
มันอุตะ
อุตะ มัน
มันกระโดดหนีกลับอ่ะ
นึกตกมาตาย
ใจดุ้งดุ้ง
โอเคผมได้ธนูละผมจะสอยมัน
ไปแหลก อะไรวะเนี่ยอยู่ดีๆนี่ก็
จะ
สีเขียวมัน
แหลกก็แหลก
ออกไปแต่ขอบฟ้า
เอาเรื่องสีเขียวเหลือ2 แล้วพี่
อ้าวมันเหลือสองกูฆ่าแม่งคนทีมน้อยกว่าเลย
เขียวอยู่ไหนวะ
เด็กมันเอาฮะเด็กมันเอา
ผมนี้แค้นสีเขียวมากครับ นี่คุณฆ่ามัน ฆ่าแบบไม่ให้เกิดนะครับ
เราจะฆ่าแบบไม่เหลือเลยดีกว่า
เอ้ยเขียวดีเขียวดีเขียวน้อยมาดีเขียวน้อยมาดีเขียวน้อย
แล้วใครมาอะไรผมเนี่ย <laughs> นี่หวัดดีหวัดดี
ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยเกือบตาย ครึ่งหลอด
โอ้โห
สีสิครับรออะไรครับนะ
แป๊บนึงหิวก่อนหิวก่อนเดี๋ยวรอก่อน
จัดวัดเด็ดครับจัดวัดเด็ด
ฆ่าได้ไงวะกู
พี่ไอเอาบัตเตอร์เอาบัตเตอร์
เอาเลยเลยเลยตีดูด้วย
ฮะ
เอาบัตเตอร์เออออกเตี้ยเรื่องมา
ตีดูด้วย สีเขียวมาแล้วสีเขียวมาอีกแล้ว
ไหน
ไหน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 เดี๋ยว
ทางเดิมป่ะ
มองไม่ค่อยเห็น
โอ้ยเดี๋ยวผมไปว่าผมไปดักมันตรงกลางดีกว่า
มันมองไม่เห็นไอ้เหี้ยเล่นใส่แว่นตาเล่น
ดู โอ้
เอา
ย
ออมิดออมิดออมิด
มันไต่ขึ้นบนไต่ขึ้นบน
ไหนวะอ๋ออ๋ออ๋อเดี๋ยวมึงโดนกูสอยสลัดเอ้ย
เอาแล้วครับ
เฮ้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 เฮลโหลเฮลโหล
นี่ไงเอาไม่โดนว่าว
ไอ้แก
เอาไม่โดนนี่ไงเต็มหน้าเฮ้ยแต่มันไม่ใช่แนวเฉียงนะมันแนวตรงนะ
เฮ้ย ตาย
นั่นไง เสียให้สีเขียวเยอะ
ไม่โดนว่ะนี่ไงโดนยังไงโหนอย่ามาซ่ากับพี่ทีหลังเข้าใจปะ เฮ้ยใครมาโอ้เดี๋ยวไอ้เขียวมึงอีกแล้วสัตว์เอ้ย ธนูผมหายไปกับลมอีกแล้ว
อีกแล้วเหรอลมว่าลมนี่อีกแล้ว
ดูหายไปกับสายลมเฮ้ยมันมามันมามันมา
โอ้แม่งจะเอาเตียงเราให้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวมันมัวแต่บุกฐานเราใช่ไหมมันไม่สนฐานตัวเองมึงเจอกู
เดี๋ยวเก็บทองไว้ก่อนดีกว่า
มึงเก่าละมึงเก่าละ
แดนไปแล้วแดนไปแล้วโหลยโดดไปแล้วไปขึ้นไปแล้ว
ได้ได้ได้มันเก่าครับมันเก่าครับ
โอ้โหใครทิ้งอะไรเนี่ย
<laughs> ผมเอง
เดี๋ยว
เอาเฮ้ย
มาแจกเหรอ
รีบขึ้นไปแล้วรีบขึ้นไป
โอเคเดี๋ยวผมจะหลอยมัน
ไง โอ
โอ้ไม่กูเน็ตเดี๋ยวนี้
้ จบเลย
หูแววเลยกู
โอ้โห
หูแววเลยกูเฮ้ยเฮีย
ต่อไปเราก็เตรียมตัวตายกันหมดทั้งทีมใช่ไหมครับ
พอได้
ระวังระวังทุกคน save ไปเลยเตรียมตัวเรา
ตายตายตาย
โอ้โห ชิปหายแล้ว
แม่งเล่นบุกอย่างนี้เลยโอ้โห
แม่งมันสนใจแต่ทีมเราอะครับ มันฟักผัดมากครับ มัน หวังแต่จะฆ่าทีมคนเป็นยูทูบเบอร์
เออ ใช่
ก่อนเพิก
โคตรจะสารเลว
ผมบอกแล้วพี่ ผมบอกให้พี่เปลี่ยนชื่อแล้วพี่ไม่ฟังผมเลย
นั่นไง
ก็เราอยากใช้ชื่อนี้นะ
จี
ใช้
พี่
ชื่อนี้แต่แบบเอายศออกได้ไหม
ไม่ได้พี่มันต้องเปลี่ยนชื่อพี่
โอ้โห แบบ นะ ก็นะ
ไม่พี่ถึงแม้พี่จะเอายศออกมันก็ยังจำพี่ได้อยู่ดีเพราะพี่เป็น ผมสวัสดีผมเตะเซไฟเยอร์
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเขียวมึงยังอยู่ฐานเราโอ้สลัดเอ้ย
โอเคจีอัด
อันใหม่
หยุดเลย
เอาเดี๋ยวโอ้ไม่กูเน็ตมาเดี๋ยวเรามาต่อกันเลยไหม เราไม่ต้องอัดมงอันใหม่
มาต่อเลยพี่
เราต้องโชว์ความเก่งของเรา
อ๋อได้เลยพี่จัดไป
ผมนี่ทำล็อบบี้เลยครับ
โคตรเก่งเลย เอาเลยพี่
ด่านไหนดีวะ
เอาเลยเอาเลย จัดไปไฟใหญ่ไฟแม่งพังแล้ว
โอเคด่านนี้แล้วกันนะแก้มือด่านนี้ครับด่านนี้เราต้องชนะแล้วเนี่ยถ้าไม่ชนะนี้แบบ คนดูด่ากากได้เลย ไม่ใช่ละ
ได้ข่าวว่าเราชนะทุกครั้งไม่ใช่เหรอ
พูดเล่นนะ
มีคนไทยมาแจมด้วยนะฮะ
ฮะ
ไปแล้ววะ
อาเล็กนะฮะ
ฮะ
ไหนวะ
AX Dash
อ๋ออเล็กเดสแหละ
น่ะน้องชายผมเอง
น้องชายผมเองด้วย <laughs> น้องจริงเปล่า
ไม่จริงฮะ
เอาเหมือนไม่เอาเหมือนฮานีฟนะ
เดี๋ยวนะ ถาม
ฮะนี้
เดี๋ยว
ไม่ใช่อานิฟไม่ใช่อานิฟ
นะ
ไม่ใช่ไม่เอาเหมือนฮานีฟไม่ใช่หมายถึงไม่
แดนแดนแดน แดน
แต่ที่
เอาเหมือนฮา
แดนแดน
รู้อันเนี้ยฮะ
นีฟนะ
แดนแดนถามหน่อยเถอะมันเป็นญาติอะไรกับกูบอกว่าชื่ออเล็กเนี่ย
เออ อเล็กเฮมิงเวย์
ไม่เอาเหมือนฮานีฟนะ
เงี้ย
เอ้าไอ้เหี้ย
วันนี้ไม่เอาเหมือนฮานีฟนะ
ตกผมตกด้วย
ใครไม่ไปบังกูอะ ไม่เอาจริงนะ เอาจริงนะนี่ครั้งแรกนะว่าที่ใส่แว่นเล่นเกมอ่ะแม่ง มองไม่ค่อยเห็น มองไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย
เอ๊ะมาต่อกันครับด่านนี้ถ้าไม่ชนะนี่ด่าว่ากากได้เลยนะไม่ใช่
มา โอเค
โอ้เตียงอยู่นี่เอง
<laughs> ผมพูดเล่นนะครับผมพูดเล่นแต่ทำจริงเลยเอาไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
อ้าวพูดเล่นทำจริง What the fuck
ฮัลโหล
Hello what the fuck
เซอร์ไพร
What the fuck
มาเธอฟักเกอร์
คุมเตียงด้วย
You're a prize motherfucker
เราต้องคุมเตียงนะครับผมนี้เปิดกันได้เปรียบ
ต้อง
ถ้าเปิดที่หลังคือไม่ได้เปรียบเลยพี่
เปิดที่หลังก็คือมันไม่ได้กินน้ำครับ
เฮ้ยชิบหายจะถึงแล้ว
เดี๋ยวนะ
อะไร
มันเกี่ยวด้วยเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่
โอ้ยแม่งบิดแม่งบิดเฮ้ยมึงอย่าเอาทองกูไป โอ้
อุ้ยได้
ไม่ทัน ไม่ทันเลยค่ะ แม่งเอาทองผมไปหมดแล้วหมดเนื้อหมดตัวเลย
ใครแม่งดูดไปหมดเลยเนี่ย
ไอ้เขียวเวนไอ้เขียว
ลงมาก็ได้นะอย่างงกขนาดนั้น ดูแดนเนี่ยโคต
เฮ้ยเรากูต้อง
โอ้ไอ้เหลืองไอ้เหลืองไอ้เหลืองมันได้ทองไปเป็นกอกเป็นกำเลยครับเมื่อกี้แม่งสิทธิพิเศษแน่นอนเออโอ้แม่งตกแม่งตกไอ้กูได้ทองกูได้ทอง
รงกเลย
<laughs> โอ้สีก็ <laughs> กูกลับแป๊บอีหนูปิดไว้
หนู
เฮ้ยผมได้ทองผมได้ทองเย้
ซ่า ไม่ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวนะฮัลโหลเหล็กเอาที่ไหนอ่ะ
รวย รวยเลยค่ะ
เหล็กเอาที่ไหนวะ
เเหล็กต้องต่อไป
เฮ้ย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 มันจะมาทุบพี่เฮ้ยโอเคอู้จะตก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 โอ้ทองทอง
มาก่อนเร็ว
เฮ้ยคือมันทิ้งทองให้เพื่อนมันไงแล้วมันจะมาตบผมตกเว้ย
เฮ้ยสวัสดี โอ้โห
แล้วคราวนี้แม่ง
ผมล่วงแทน
มันตายเอง
ชิบหาย
ผมก็เลยได้ทอง
ได้กี่ก้อนพี่สี่ป่ะสี่ป่ะโอ้ยยิงธนูเลยพี่
สีครับใช่
เฮ้ย
นะ
ดาบเดียว
เฮ้ย
ไปตบคนที่ฆ่าอีก
บิดอะไร บิดอะไรล่ะอู้แม่งไม่ตกธนูไม่มีพันครับ
ไหลสิใจไหลดิ
เมื่อกี้แม่ง
โอ้โหดูโอ้โหดูมันโอ้โห
ไอสัตว์กูจะตกแล้วมันตกแล้วแม่งขึ้นไปได้ไงวะ แล้วขึ้นไปได้ไงวะ
บิดอะไรขนาดไหน จะบิดขนาดไหน
โอ้โหยิงไม่โดนเลยค่ะ
เฮ้ยแล้วมันเอาพวกเหล็กพวกทองไหนตรงนี้เหรอตรงนี้เหรอ
นี่ <laughs> เอาแม่งไม่ตกโอ้โหยิง
เอง
ผมนี่ปวดหัวเลย
เอ้ย เอ้ยอุ้ยใครยิง
เออครับปล่อยให้มันฆ่ากันเอาแล้วไอ้นี่มึงมาได้ยังไงวะเนี่ยฮะ
สายบิดสายบิดสายบิด
โอ้โอเคทีมเราผมนี่ตกใจทีมตัวเอง
เอ้า ใส่ทีมเดียวกันทำไมวะ
นี่เอาไม่โดนโอ้ผมว่าผมซูเปอร์แมนนะโอ้แม่งเฮ้ยตรงกลางมันจะตายแล้วนะครับ
อ๋อเดี๋ยวนะคุณเต้ซูเปอร์แมนใช่ไหมที่มันเป็นวีรบุรุษอะไรพวกนี้ใช่ไหม
ฮะอะไร <laughs> อันนั้นซูเปอร์แมนเดี๋ยวนี้ เฮ้ยอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆกูยิงไม่โดนเฮ้ย
ซุปเปอร์มวยอะ
หัวเค้กใช่ปะ
หัวแคนด้วยใช่ไหม
ได้เหล็ก11ก้อน
เออโอ้จะตายเฮ้ยผมจะตายห่าน
กับเรื่อง กับเรื่อง
โอ้แม่งผมจะตายเลยครับผมเหลือ2
โอ้
หัวใจโอ้หัวใจเดียวนี่หว่า
พี่โก๊ตขอเลข2 อันนี้พี่
รอแป๊บ ตองกัน โจ
Can you give leg to me
แดน
ระวังนะตอนเราแลกของนี่แหละเฮ้ยมันมาเฮ้ยมันมาเฮ้ยแดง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 ไม่เอาเดี๋ยวนะโอเคใครมีดาบซัดเลยครับโอ้ยเดี๋ยวเลือดผมน้อยเดี๋ยวผมขอหลบภัย
รอไปแล้ว เอามือตบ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 
ซุ่มด้วย sniper rifle
MVP
โอเค
เอามือตบเนี่ย
อะ
กันก่อนระวัง
แม่งไอ้ฟาสบิดตัวนั้นที่มันทิ้งทองให้ผมเนี่ยมั้ย
เอ้ยอย่าเพิ่ง แลกกันหมดเลยอย่าเพิ่งแลกกันหมดรอเป็นไอ้นี่ก่อนเซตก่อน แลกกันเป็นเซตก่อน
เดี๋ยว
แบบใครป้องกันใครนี่ก่อนใครแลกก่อน
โอเคทำเกาะ
โอเค โอเค โอเคที่เหลือก็เตรียมตัวพี่เต้รอดักเลย
ไอชิบหายแล้วอาหารกูหมดแป๊บนึงจะหมดอาหารกูจะหมดแป๊บนึง
อ่ะโอ้โห มันหลบว่ะ โอ้แดงมึงเอาโอ้ยแดงหรือเขียววะเขียวนี่วะ โอ้เขียวเขียวเขียวมีผ้าคลุมผมนี่ส่องเอาไม่โดนด้วยโคตรโคตรโคตรจะเก่ง
โคตรจะเก๋นะ
<laughs> เดี๋ยวเลย นี่ยังไงไม่ตกด้วย
พี่เต้
ทำบุญด้วยอะไร
เก่งแค่ไหนก็ไม่สามารถสู้ลุงพลเอกประหยัดได้แน่นอน
ฮะ
โอ้โหเกือบตกไอ้บ้า
ใครต่อทางไม่ดีมาจากไหนต้องโทษผมแล้วมั้ง
เขาคือตำนวยพี่
โอเคฟาร์มเลยครับจังหวะนี้
เหล็กอยู่ไหนวะ
ระวังตกนะครับมากลาง
เดี๋ยวนะเหล็กมันอยู่ไหนวะ
นี่ครับอยู่ตรงรถขนเงินเนี่ย
เห็นล่วง
เห็นเปล่า
อ๋อเนี่ยเหรอ
ซ้ายขวาต่อให้แล้วซ้ายขวาต่อให้แล้ว
ใช่ใช่ใช่ แม่งจะเอาเหล็กกับฐานไอ้นั่นผมนี่ยิงสกัดเลย
ผมได้ทอง12 อันอ่ะ
โอ้จัดว่าเด็ดเลยครับโอ้เกือบตกตาย
เอ้าเกือบตาย
<laughs> เฮ้ยผมไม่มีบล็อกผมไม่มีบล็อก
เดี๋ยวตีก่อนเดี๋ยวตี
<laughs> เอาไม่มีบล็อกเหมือนกัน <laughs> อุเวนกรรม อย่างนี้
ขึ้นไม่ได้ชิบหายแล้ว
เดี๋ยวกลับฐานไปก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวผมซุ่มอยู่นี่ผมบอกเลย
ขึ้นไม่ได้ละไอ้
เอ้ยพี่โก๊ต
อ่ะอ๋อโอเค จัดไปโอ้เดี๋ยวแดงมา
มันด่าผมว่าแฮกอะ
โอ้จริงมีตัวแดงไปแดงไปแดงไป
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยตัวนึงได้ฐานตัวนึงกลับฐานโอเคได้อยู่ผม
โอเค
โอเค
ยับเลย
เออใครฆ่าไม่รู้
กำลังไป
ขอบคุณครับเอาผมฆ่านี่หว่า
พี่ไอเหรอ
นะ โอเค
อ๋อเผลอ
ซุ่มแล้วก็เหนียวไก่อ้าวไม่โดน
ไม่ได้เลยพวกมัน
สีไหนวะเมื่อกี้
ทำไมถึงเผลอไม่ได้ทำไมถึงเผลอไม่ได้แค่นั้น
มันจะเล่นอย่างเดียวเลยอะเลยเผลอไม่ได้
ไหลไว้
อ๋อเขาหมายถึงว่าเล่นเกมอะไรเงี้ย
เสื้อเขียวนี่
เปล่า เล่น จะกระทืบเตียงเราครับ
จะทืบเตียง what the fuck
มันเลยแบบมันจะเอา
นี่ไงโหจะ
ถ้าใครชอบคลิปนี้นะก็กดเอาเฮ้ยลืมไปขอโทษที
เสนอหน้า
sorry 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 ลืมไป
sorry sorry sorry
หอโยนหอให้นี่หว่า
เอาเฮ้ย
โอ้โห เกือบตก
Sorry sorry มันเน็บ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 
ตกใจหมดตกใจ
เป็นเน็บเป็นเน็บเป็น
นี่
ลืมไปไอ้เฮียแดนบอกว่าไอ้เฮีย
จับปลาจับปลาจับปลา
แดนบอกว่าอเล็กเดสอ่ะเออเป็น spy ให้เราเป็น
นี่ไง
spy ให้เรา
เป็น เป็นเน็บเป็น
ลืมไป
เฮ้ยอ๋อ
เน็บเป็น
spy spy วัดดีวัดดีเราไม่ยิงเราไม่ยิง
เป็นเน็บเป็นเน็บ จับปลาจับปลา
เมื่อกี้เผลอตบไปละเมื่อกี้เผลอตบละ sorry sorry
นี่ไงเอาไม่โดนด้วยโอ้ my goodness my goodness มึงตกไปด้วยมึงตกไปกับเพื่อนตกไปกับเพื่อน
sorry นะ sorry นะ
ตกใจ
นี่ไง
หอมนะหอม
double kill
โอเค แดงกับเจไอคุมกลางเลย
โอเค
โอ้โอ้โอ้
ให้ spy ให้ spy บอกให้ spy ตีสีอื่น
spy
โอเคจะบอกยังไงวะ
spy ที่เขา ไม่ใช่ <laughs> ไม่เล่นละ
โอ้ ย
สปาย
ตายแล้วตกตายแล้ว
นี่ซ่าไหมพี่
ฮะ
มัน spy
อ้าว
มุกไก่มุกครีเอทีฟนี่มันครีเอทีฟจริงๆมุกครีเอทีฟนี่มันครีเอทีฟจริงๆเลย
ไม่ให้ เธอผิดหวัง
ครีเอทีฟที่เป็นโหมดสร้างสรรค์มั้งพี่
ไอสัตว์มึงไปเล่นไหม มึงไปเล่นไหม
ปวดจิตเลย
ปวดใจเหลือเกิน
ฆ่าฉันฆ่า
โอ้โอ้
เอาตกใจ
ฉันตาย
ตุ้ม headshot
ดีกว่า
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโดน
โอ้โอ้แดงแม่งมาเป็นล้าน โอเคมันไม่ยุ่งกับทีมเราครับแต่ผมยิงมัน
หลบก่อน หลบก่อน
บุย
ตายผมโหดปะล่ะ
บุยบุยบุย
หลบก่อนหลบก่อนเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย
บุย ใจ
เฮ้ยเขียว เขียวเขียวมึงเอาธนูมาแต่ไหนไม่อนุญาตให้ครอบครองธนูนะครับ
My name is อูโกเจเอสเจ
เดี๋ยว
โอ้ ไม่ใช่เตียงเรา
สปายสีสปายละพัง
สี spy
น้ำสไปเราไปแล้ว
<laughs> spy แม่ง
เดี๋ยวไม่ใช่
<laughs>
ไม่ใช่
บุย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 
ไม่ใช่น้ำสไปเหรอ
เรามีทองตั้ง27
โอ้โห ระบายออกหน่อยสิ ให้ผมใช้นี่
ระบาย
ใจเย็นพี่เราใช้ประหยัดหน่อยก็ได้
ระบายโคตรๆเลยเนี่ย
อ๋อเราใช้พลเอกประหยัดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
โอ้โหยืนขึ้นเลยโอ้โห
โอเค
เดี๋ยวนั้นระบายนี่เป็นระบายจุกป่ะพี่ อย่าระบายนะพี่
โอ้โหยืนขึ้นเลย
ผมนี่นั่งลงเลยครับ
ผมนี่นั่งงงเลย
ผมนี่นั่งดมฮะ
ฮะนั่งลง
นะโอ้โหโดนอีกแล้วเหรอ
มึงนั่งดมไอ้บ้า โอ้ย
เรื่องกับผมนะ
ผมว่าต่อไปผมเป็นเกียร์ที่ดีแน่ๆเลยพี่
อย่าไปทะลึ่งกับผม
อ่ะตอนนี้
โคตรเหี้ย
เด้อ
ว่าแล้ว
พี่โก๊ต
ว่าจะไหน
รู้ไหมโตไปพี่โกเป็นครีเอทีฟดีๆแน่ๆเลย
ทำไมครับ
โอ้แม่งต่อเต็มเดี๋ยว
โอ้ แต่ที่รู้ว่าตอนเนี้ยรู้ไหมพี่ตอนเนี้ยพี่เป็นยังไงพี่
ผมจะสอยมันเองนี่ไงเต็มหน้า
เป็นไงครับ
เคี้ยมาก
โอเคมันตกตายไหมครับโอ้ฟัก โอ้เย่ตายไปซะหนูธนูพี่แรงนะจ๊ะไปเลยหนูอย่ามาซ่ากับพี่
นะแจ๊นะแจ๊อะฮะ
เอาแล้วสีแดงพังใครทำลายวะครับสีเราใช่ไหม
อ้าวว่าไงเสียสายแกะ
เอาสีเขียว
สายแจ๊แจ๊แจ๊
แจ๊ะเลยครับ
ไอ้เหี้ย
พี่เต้
มันตกกูเฮ้ยตกตาย
หืม
มึงเก๋าเหรอ
โอ้โห
มึงเก่า
ไอ้ทอมพีพีครับตกตายสุดยอดไปเลย
<laughs> ยอดไปเลยใช่ไหมล่ะครับนี่
ตบ
ชอบไปเลยครับผมโอ้โหยิ่งกว่ายอดไปเลยใช่ไหมครับเลยครับ
โอ้โหไอ้นี่มึงต่ออะไรบางคนดูแล้วเขาก็ไม่
พี่โก้
ว่า
เข้าใจนี่ไงล่ะ
รู้ไหมว่าผมจะพูดว่าอะไร
อะไร
พูดว่าอะไร
มึงเก๋าเหรอ
เก่า
โอ้ยเก๋า
เฮ้ยทำไมผมยิงไม่โดนเดี๋ยวนี้
ไก่เก๋าเก๋านี่เวลาเราคันป่ะครับ
นั่นมันเก๋าเว้ย
นั่นมันเก๋า
เอาละ
<laughs>
ไอ้บ้า
เดี๋ยวผมรอดักไก่ครับจังหวะนี้
สีเขียวนี่ของพี่เต้ป่ะ
นี่เอา ฮะ
นั่นนี่
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวกัญชาหรือไงเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ละ
หอมเลย
หอมหอมนะ หอมแต่ก็มิกดูดบ่อยนะ
What the fuck ดูดบ่อยนะนี่เราเอ๊ะ
ผมนี่บินเลยพี่
แดนไอ้เหี้ย
แบบว่าขึ้นสวรรค์ชั้น7เลยพี่ ไม่อยากไปสวรรค์ชั้น 7 เอ้ย
อ๋อ อ้าวไอ้เหี้ย
เฮ้ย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 กูฆ่าคนที่เตียงพังไว้กูฆ่าคนกากไหนวะนี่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 ไงนี่ไงมึงโดนนี่เต็มหน้าเต็มตา
เฮ้ย หายอิด
ผมฆ่าคนกากครับผมไม่ฆ่าคนเก่งผมกลัวผมตาย
เต็มหน้าเต็มหน้าเต็มตานี่มันแบบว่า
เดี๋ยวนะครับแล้วทำไมไม่ทำลายสีเขียวอะฮะ
แล้วมันไม่เต็มตัวบ้างอะแล้วทำไมมันไม่เป็นเต็มตัวบ้างวะ
ฮะ
พี่โก๊ไปโซโล่ทีมสีเขียวทำไมไม่มีใครไปช่วยพี่โก๊นะฮะ
ฮะเอาบุกแล้วเหรอก็ไม่บอกไง
เฮ้ยของ11อัน
ผมนี่ส่องเอาไม่โดนเอาโดนด้วยโอ้
อุตส่าห์มันบุกได้มากบอกเลย
กูถูกได้ไงวะ
เอามาก
เหี้ยอะไรวะ
ผมนี่ยิงขี้เดามากครับแล้วผมโดนเฉย
แดน ถามอะไรหน่อยดิ มึงทำพีระมิดทำไม
ฮะ
ฮะพีระมิดเหรอ
มึงทำพีระมิดทำไม
ใครบอกว่าพีระมิดดูดีๆมันคืออะไร
เฮ้ยเฮ้ยสีเหลืองเฮ้ยสีเหลืองมันเอาอะ
อะไร
นี่
ครับสีเหลืองมันเอาเดี๋ยวนะ
โอ้ยสีเหลืองโปกพี่สีเหลืองโปก
กระโบก
ดูพี่ไอ้มันเป็นสีเหลืองด้วยโธ่
นะ
ที่ใช่ไหม
เอาเดี๋ยวสีเหลืองมัน spy เรานี่หว่าเดี๋ยวนะมันจะไปที่ทุบเตียงเราหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวนะ
อ้าว
เดี๋ยวเขาจะเป็นกบฏของเราแล้วครับ
ปา
กบฏแหละ เอาถึงกับเงียบกันทุกคน
เป็นกบฏหรือเปล่า
what the fuck ไอ้นี่แม่งก็มาเกิดตายเกิดตายมึงแจกคิวล่ะ นี่เอาไม่โดนโอ้ยิงโคตรแม่นผมบอกเลย
เดี๋ยวไปเขียวเดี๋ยวเราบุกเขียว
เอาไม่โดนเบ้าโอ้ my goodness
โอ้เจ็บ
นี่ไงล่ะ
ไปแล้วนะไปเขียวแล้วนะ
โอเคครับ
เอามีคนตกตาย
<laughs> ผมจัดให้มันเองครับ
คนตกตาย
รู้สึกว่าสีเหลืองที่เป็น spy เราเขาจะรอหลอยเตียงเราเนี่ย
ฮึกฮึกฮึก ฮึกมันฮึกแล้วมัน
โอ้โหแม่ง
พี่โก้พี่โก้
ผมนี่ไปด้วยเลยค่ะ
พี่เต้พี่เต้พี่เต้รู้ไหมตอนนี้สีเหลืองเราอยู่ไหน
ฮะ อยู่ไหนล่ะครับ
อยู่บ้านเราเนี่ยแหละ
โอ้เดี๋ยวสีเหลืองมันจะทุบเตียงเราไหมครับ
ไม่
เอา
มันกำลัง
โอ้ fucking god กูทุบเตียงกูไม่สนนี่ไงล่ะ
ตบตีกับผมอยู่
เอาแม่งวิ่งหนีกันหมดจะหนีไปไหน มอบตัวซะดีๆมึงมอบตัวเดี๋ยวนี้มึงมอบตัว
มึง ไอ้เขียวมึงจะหนีไปไหน หนีไปไหนเอาตกตายควายเองไอ้ควายเอ้ย
<laughs> มอบตัวซะอีหนู
เอาตกเองตาย
คือการปล้น นี่คือการปล้น
แม่ง
เร็ว
โอ้โห มอบตัวซะหนูเอ้ยมันจบแล้ว
เฮ้ยด่านนี้เอาจริงๆนะตามความรู้สึกนะแม่งทองโคตรเยอะ
โคตรเยอะใช่
ใช่ทองเยอะจริง
นี่เราจะแบบว่าเป็นเกย์ได้เลยนะเนี่ยของ
โอ้โหทองเลยนะ
กูทองกูแบบว่า
แรงว่าคนพูดนี่เป็นแน่นอน 100%
อุ้ยเกือบตก
เดี๋ยว
ผมนี่เมาส์สะบัดเลยครับ
ตบกับกูไหม ตบกับกูไหม
ไอตัวหนึ่งผมว่ามันแอบอยู่แถวนี้นะฮะ
โอ้ยตบ เดี๋ยวส่งเจ๊แดงไป
โอ้แม่งแอบตรงนี้ใช่ไหม
อ้าวไม่ใช่ เดี๋ยวถามหน่อยเถอะใครทิ้งทองไว้ข้างใน ไอเด็กเหี้ยแดง
ฮะ
มึงทิ้งทองไว้ข้างในทำไมมันเสียเปล่าหมดไอเด็ก
เสียเปล่าด้วยนะ
พี่ผม พี่ครับผมไม่ได้ทิ้งนะผมไม่ใช่สายลุย
เอามันตายแล้วนี่หว่าผมมาหาใครวะเนี่ย เอาเหลือคนเดียวแล้วค่ะ
หมาผมเหรอ
เออพี่นึกว่าเขียวยังไม่ตายอีกตัวหนึ่ง ปะโถ
เอ้ามันยังเหลืออีกเหรอ
ใช่เหลือสีเหลืองตัวหนึ่งครับที่เป็น
ตายแล้วมันตายแล้ว
spy ของเราเราจะฆ่าเขาแบบเป็นพิธีหรือเปล่าแม่งมีธนูด้วย
โอ้โหดูมัน
ค่าเขาอย่างสง่างามอะครับ
แบบเอ้ยไหนนะ
เดี๋ยวเราต้องไป เขาต้องยอมแพ้ครับรู้สึกว่าเขาจะไปฐานเราแล้วครับเราผมไม่ไว้ใจเขาครับ
แดนแดน แดนแดนแดน
ครับ
แดนแดนทำไมนับวันฐานมึงมันเหมือนสัญลักษณ์หนึ่งที่เป็นองค์กร
โอ้เดี๋ยวเฮ้ยเขาสอยผมครับเดี๋ยวนะมันไม่ใช่แล้วครับมันไม่ใช่แล้วเขาหักหลังเราแล้วครับ
โอ้ย
เราต้องจัดการเขาเดี๋ยวนี้ครับนี่คือคำสั่ง ตูม headshot
เอาตาย
เป็น
<laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวนี้
ตายแล้ว
โอ้โห
สุดยอดไปเลยครับผมลาไปก่อนนะฮะ
โอเคครับนะก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้แล้วกันนะฮะลิงก์ของที่คนที่เล่นกับผมนะครับก็อยู่ด้านล่าง description นะฮะ
อยู่ด้านล่างนะฮะ
โอเคครับไปเจอกันครั้งต่อ
กดไปติดตามกันได้เนาะโอเค
ครับอย่าลืมกระทืบไลค์
ไปนะครับผมเย้
โอเคเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ